เทคนิคนะสำหรับการเพิ่มยอดขายในทัศนะของบอสเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็น หัวข้อที่สำคัญหัวข้อหนึ่งนะครับของการเป็นนักธุรกิจก็คือการ upselling หรือ upsell ที่เราเรียกย่อๆกันนะครับคือเพิ่มยอดขาย จากลูกค้า ได้อย่างไรนะครับอันนี้มีแอบแซวนิดนึงนะครับคุณหญิงว่า แปลว่าไอ้ลูกค้าเนี่ยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราขายได้แล้วใช่ไหมครับคราวนี้ก็เลยไปเพิ่มยอดขาย
<laughs> ขายได้แล้วค่ะขายได้แล้วค่ะ
หมายความว่าคำถามนี่คือคราวที่แล้วเนี่ยลูกค้าคนนั้นน่ะ เราขายได้แล้วใช่ไหมครับและรอบนี้เราก็เลยจะไป
อือฮึ
upsell หรือว่าไปเพิ่มยอดขายใช่ไหม
ใช่ค่ะเห็นจากความสามารถของทุกคนละขายได้หมดแล้วค่ะ
โอเคแล้วลูกค้าเดิมเนี่ย <coughs> นิดนึงครับโทษทีนะครับ ลูกค้าเดิมที่เราพูดถึงนี่นะครับ มันเหมือนกับ เรากับเขาเนี่ยต้องมีความผูกพันมีความประทับใจ นะครับจึงนำไปสู่การปิดการขายได้แล้วในรอบแรกนะครับ แล้วก็ ในรอบนี้เนี่ยนะครับเหมือนหนังภาค2นะครับหนังภาค2ถ้าไม่น่าสนใจหนังภาค1ถ้าไม่น่าสนใจเนี่ยนะครับภาค2เนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังเยอะมากนะคุณหญิงครับการขายครั้งที่2เนี่ยถ้าการขายครั้งแรกนั้น
ใช่
ไม่สำเร็จหรือสำเร็จแล้วเนี่ยอึมครึมหรือว่าอึดอัดเนี่ยจะมาสู่ภาค2เนี่ยหรือการไป
อืม ค่ะ
upselling เนี่ยคงเป็นเรื่องที่ อาจจะยากขึ้นมานิดนึงนะครับ
อือหือ
อย่างไรก็ดี ในภาคแรกเลยนะครับ ใน <coughs> ขึ้นคอ สักครู่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ถือว่าในภาคแรกนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับ ในภาคแรกจริงๆแล้วเนี่ยการ upselling สามารถทำได้ ในครั้งแรกเลยนะคุณหญิงเรียกว่าการขายเนี่ยกับลูกค้าคนนั้นแหละครั้งแรกเลยคือ
ค่ะ
ยกตัวอย่างแล้วกันครับเพื่อจะเห็นภาพชัดนะครับเช่นในวันแรกที่มีการซื้อขายกันเนี่ยเราสามารถที่จะ ขายของเพิ่มเติมได้นะเช่น
อือหือ
เราเนี่ยชวนเขาเป็นสมาชิกเลยก็ได้
ค่ะ
ก็เรียกว่าถ้าเราสมัคร นะครับจะได้สิทธิ์ ได้ส่วนลดเนี่ย นะครับ 30% เนี่ยพอตรงนี้เนี่ยลูกค้าเขาอาจจะมีความเห็นเพิ่มเติมว่าเอ้าอย่างนั้นสินค้าอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีส่วนลดไปด้วยจริงไหมครับอันนี้ก็เป็นการ
อืม ใช่ค่ะ
upselling เหมือนกัน
อืม
นะครับหรือเราง่ายๆเลยเราแจ้งโปรโมชั่นเนี่ยคุณหญิงว่ามีโอกาสที่ upselling ไหม
มีนะคะ
นี่ว่าณวันนั้นที่เรากำลังขายไปแล้วนะแล้วเราก็ปิดการขายไปแล้วแต่เราอยากที่จะแหมเพิ่มยอดขายเนี่ยเราก็มีการแจ้งโปรโมชั่นเพิ่มเติมไป
อืม
นะครับจากซื้อสินค้า1ชิ้นอาจจะกลายเป็นซื้อ3ฟรี1หรือ5ฟรี 1อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการอันนี้ก็เรียกเป็นการ
ใช่ อันนี้เป็นบ่อย
upselling เหมือนกัน บางคนอย่างนี้ไม่กล้าเสนอไง
อืม
พอไม่กล้าเสนอนะครับเราก็พลาดโอกาสของการที่จะเพิ่มยอดขายการเพิ่มยอดขายเนี่ยไม่ได้ทำหลังจากครั้งนั้นแต่อาจจะเป็นครั้งนั้นเลยครั้งแรกที่เรามีการเจอกัน
ครั้งแรกเลยก็ได้
หรือครั้งที่มีการนำเสนอนะสินค้าเนี่ยเราอาจจะมีการแจ้งโปรโมชั่นสิทธิพิเศษเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็จะนำไปสู่การเพิ่มยอดขายเนี่ยได้เหมือนกันคุณหญิงพอนึกภาพออกไหมครับ
ค่ะอืม
หรือว่าการ upselling เนี่ยอาจใช้วิธีการอย่างนี้ก็ได้คุณหญิงครับ อธิบายถึงสินค้าที่อะไรร่วมกับอะไร
อืม
อะไรร่วมกับอะไรเนี่ยเป็นการเพิ่มยอดขายได้เช่นกันนะครับสมมุติว่าเราพูดถึง สินค้าตัวนึงยกตัวอย่างของ Aiyara แล้วกันครับเป็นเอมบูรา 19 ซึ่งมีสารสำคัญตัวหนึ่งชื่อ EGCG
ค่ะ
โอ้ลูกค้าเข้าใจแล้วจบแล้ว
อ่ะ
นะครับแต่เราอาจจะบอกว่าเรามีเครื่องดื่มชาเขียวด้วยนะ
อืม
ซึ่งในชาเขียวเนี่ยก็มี EGCG อยู่นะก็เป็นมัทฉะที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยอย่างนี้
ค่ะ
ทำให้เพิ่มยอดขายจากสินค้าได้อีก
อืมหรือไม่ก็เป็นวิตามินซีมีหลายอย่าง
นะครับ อาจจะ
อา
ความหมายคืออะไรใช้ร่วมกับอะไรก็เป็นการ เพิ่มยอดขาย
เพิ่มค่ะ
ได้เหมือนกันนะครับเรียกว่านำเสนอเป็นเซตนะครับโดยใช้อะไรร่วมกับอะไรพอเห็นภาพไหมครับ
ค่ะ เห็นภาพ
นะครับ
อืม
คือเราไม่ได้จบแค่ตัวสินค้าตัวนี้แต่สามารถใช้ร่วมกับอะไรได้อีกนะครับตรงนี้การตัดสินใจเป็นเรื่องของลูกค้านะครับ แต่การนำเสนอเป็นเรื่องของเราถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินใจแทนลูกค้าเด็ดขาดเลยนะครับพอเห็นภาพเลยว่าเราจะเพิ่มบางทีเราไปคิดแล้วว่าลูกค้าคงไม่ซื้อหรอกเพราะเขาซื้อไปเยอะแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ เออใช่ๆ
ใช่ไหมบางทีจุกจุกจิกจิกเนี่ยนะครับ คุยไปคุยมาเอ๊ะ ยังมีต่อเล็กๆนะ
อืม
เอ๊ะพี่เคยใช้กันแดดไหมครีมกันแดดที่ดีเนี่ยนะครับ SPF ที่ คุณภาพสูงเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถจะพูดถึงเครื่องสำอางที่อาจจะมี Product อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้เห็นภาพใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือในวันนั้นเลยที่วันแรกที่มีการพูดคุยพอจบเรื่องสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราอาจจะนำเสนอว่าพี่รู้ไหมว่าที่บริษัทเราเนี่ยมีการสะสมแต้มด้วยนะ
อือฮึ
สะสมแต้มเนี่ยก็จะเป็นสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากการบริโภคเนี่ยเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะมีการนำเสนอในการอัพแพ็กเกจนะครับโดยมีการสะสมแต้มไปอย่างนี้มีโอกาสที่จะเพิ่มยอดขายได้ไหม
ค่ะ อือฮึ เพิ่มยอดขายได้ค่ะ
นะครับ ในครั้งแรกเลยนะในครั้งแรกยัง upselling ได้ขนาดนี้นะ
อือฮึ
ยังมีการอย่ายกตัวอย่างอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในการ upselling ก็คือ สอบถามความต้องการสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมความหมายคือถึงแม้ว่าการขายสินค้าได้จบไปแล้ว นะครับแล้วก็มีการนำเสนอโปรโมชั่นมีการนำเสนอชุดเซ็ตมีการนำเสนอต่างๆแต่ก่อนจะจบเนี่ยเราก็อาจจะมีการพูดคุยนิดหน่อยว่า
ค่ะ
พี่คะพี่ครับ สอบถามจริงๆแล้วเนี่ยพี่ยังมีสินค้าอะไรที่กำลังมองหาเพิ่มเติมอีกไหมหรือพี่มีอะไรที่เป็นประเด็นที่เผื่อผมจะช่วยได้
เป็นการพูดคุยกันก็ได้นะคะเพื่อจะเป็นสอบถามความต้องการของเขาในอนาคตหรือว่าแล้วแต่นะคะว่าเราสามารถเราก็ดูความต้องการของลูกค้าว่างั้นเถอะนะคะแต่อย่างน้อยคือเราได้เก็บเป็นข้อมูลเอาไว้ว่า
ใช่ ใช่ หรืออาจ
โอ้
จะจังหวะนี้เลยในการ upsell เลยนะครับเพราะ
ค่ะ
คำตอบของลูกค้าเนี่ยเราอาจจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาให้ลูกค้าเพิ่มเติม ไปเติมเต็มช่องว่างเล็กๆ ก็เป็นการ
อืม
upselling ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่
คุยไปคุยมาอ้าวสามีดื่มกาแฟแล้วอยากได้กาแฟคุณภาพอ่ะเราก็มีกาแฟนำเสนออีกอย่างนี้เป็นต้น
อือฮึค่ะ
ถูกไหมครับ นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น ถามลูกค้าเลยตรงๆนะเพื่อจะเป็นการ หาช่องว่างแล้วก็เติมเต็มนะช่องว่างนั้นนะครับ หรือในครั้งแรกที่มีการ ไปพบปะลูกค้าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเรา upselling โดยการเชิญลูกค้าเข้ากลุ่ม นะครับ
อือฮึ
เพราะเมื่อลูกค้าเข้ากลุ่มลูกค้ามีความรู้เพิ่มขึ้น ความรู้เพิ่มขึ้นเท่ากับยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
เพราะบางทีลูกค้ามาฟังสัมมนาแล้วโอ้โหมันน่ากินมากอยากให้คุณแม่ทานด้วย อยากให้คุณพ่อทานด้วย อยากให้สามีทานด้วย อยากให้ลูกทานด้วย กลายเป็นว่าเข้าสัมมนากลุ่มแล้วมาฟัง มีการ showcase มีการ แชร์ประสบการณ์เนี่ยก็รู้สึกว่าอยากให้คนในครอบครัวทานเพราะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นจำไว้นะครับ ความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นเท่ากับยอดขายที่เพิ่มขึ้น ความรู้ที่เพิ่มขึ้นของลูกค้าเท่ากับยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อือฮึ
อันนี้เป็นการ upselling ได้เหมือนกัน เยอะแยะหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่เยอะเลยค่ะประเด็นเมื่อกี้เล็กๆนึงคือการตอนเริ่มนะคะบอสก็คือ
อืมอืม
จุดหนึ่งคือการสร้างสายสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เขาเป็นพื้นฐานเลยนะคะแล้วก็เหมือนที่บอสบอกไปการ
อืมเป็นพื้นฐานเลย
upselling เนี่ยเราอย่าตัดสินใจแทนลูกค้า
อืม
อ่าฮะนะคะก็โอ้โห
ยังมีอีกนะบางทีมันอาจจะพลาดโอกาสในการที่จะเพิ่มยอดขายนะครับ
อืม
เมื่อกี้อีกอันหนึ่งสมมติเราขายของเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เชิญเข้าสัมมนาเข้ากลุ่มแล้วเพราะว่ามีโอกาสที่จะเพิ่มยอดขายได้เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
เราอาจจะขอรายชื่อลูกค้าได้ไหม เพราะว่าอาจจะมีคนที่เขารัก มีคนที่เขา ปรารถนาดีอยากให้มีเช่นชั่วโมงนี้คนกลัวเรื่องของโควิดใช่ไหมครับระบาดหนักมาก เขาอาจจะต้องการให้เราเนี่ยไปแนะนำญาติเขาผู้ใหญ่ที่เขารู้จักหรือคนที่ใกล้ชิดเขา
อืม
ถ้าเรามีการขอรายชื่อเครือข่ายของเขานะครับ รายชื่อคือการขยายฐานธุรกิจนะครับ อันนี้ก็เป็นการ upselling ได้เหมือนกันจากลูกค้าคนเดียว เรามีการต่อรายชื่อขอรายชื่อ
ค่ะ
คนที่เขาสามารถแนะนำเราได้จากคนสองคนก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็บอกเขาว่าจะต้องขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็ขออนุญาตที่จะ แจ้งกับเพื่อนๆของพี่นะครับ ว่าพี่เป็นคนแนะนำมาอย่างเงี้ยทำให้เกิดการเชื่อมโยงนะครับ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นเวลาเราไปพบปะ อย่างนี้เป็นการ
อืม
upsell ได้ไหมคุณหญิง
ได้เลยค่ะ
เนี่ยสังเกตว่าเส้นผมบังภูเขาเราสามารถจะทำอีกได้หลายอย่าง หรือแม้แต่ก่อนกลับแลกไลน์แล้วก็ส่งลิงก์ คลิปสินค้า <laughs> ในตระกูลที่เป็นซีรีส์ของสินค้าเนี่ยเพิ่มเติมไปหรือว่า แชร์ประสบการณ์ของนักวิทยาศาสตร์นะครับหรือคลิปข่าวต่างๆเขาดูคลิปต่างๆเขาอาจจะโทรกลับมาน้องๆที่พี่ซื้อไปเมื่อตอนช่วงเช้าที่น้องเสนอ
ค่ะ
เซ็ต5ฟรี1เนี่ยพี่ขอซื้อเซ็ต5ฟรี1ดีกว่าเพราะฟังแล้วเนี่ยดูคลิปแล้วเนี่ยมันน่าตื่นเต้นมากเลยอย่างนี้เป็นการ
อา
upselling นะไหมคุณหญิง
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
นี่แค่ครั้งแรกนะเห็นไหม
เพราะว่า บางทีฟังครั้งแรกเนี่ยไม่มีใครจับประเด็นได้หมดนะยิ่งถ้าเกิดนักขายคนไหนเนี่ยมีความสามารถเยอะนะคะสามารถ present ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะแบบฟังไปแบบตื่นเต้นแล้วก็แต่เขาอาจจะยังจับประเด็นไม่ได้ก็ได้นะยังไม่ได้จดจำสิ่งสำคัญก็ได้นะคะข้อมูลที่เราส่งย้อนหลังกลับไปเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เพิ่มยอดขายขึ้นมาได้ก็ได้เนาะ
ครับ ใช่เพราะบางทีตอนที่อยู่กับเราเนี่ยมันมีสิ่งรบกวนสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม ใช่
พอเราส่งลิงก์ไปให้เขาได้เห็นภาพข่าวอ๋อมีเคยออกข่าวด้วยเหรอสินค้าตัวนี้นะครับทำให้เขารู้สึกว่ามีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับก็เป็นการ upselling จากการ ส่งลิงก์แลกไลน์แล้วก็ส่งลิงก์ไปให้
อือฮึ
คุณสังเกตไหมว่ารายละเอียดที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราสามารถจะ upselling ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เรากำลังนำเสนอขายอยู่แล้วด้วยเลย
อือฮึค่ะ
แต่เรามักจะแบบจบแล้วกลับบ้านจบแล้วกลับบ้านนะครับ ขอแซวนะแค่
เอมโบล่าหนึ่งชิ้นก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับใครฟังแล้วเนี่ยนะครับ get นะครับใครฟังแล้ว get นะครับช่วยกดหัวใจมารัวๆหน่อยนะครับเพื่อที่เราจะได้เหมือนกับว่า ทราบว่าถ้ากำลังฟังตรงนี้อยู่นะแล้วก็ get แล้วนะครับว่ามันมีรายละเอียดที่เราสามารถจะเพิ่มยอดขาย โอ้ขอบคุณน้องเวขอบคุณหลายคนผมดูไม่ทันแล้วมากันเต็มเลยนะครับ ไอ้รายละเอียดเล็กๆเนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่เราอาจจะพลาดในการเพิ่มยอดขายจากตรงนั้นก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่คุยกับลูกค้าแบบ
ค่ะ
face to face นะครับแต่การที่ลูกค้า inbox มาเราสามารถจะ upsell ได้จากตรงนี้ได้เหมือนกัน
อืมอือฮึ
นะครับ พอเห็นภาพใช่ไหมครับว่าเราพลาด ยอดขายไอ้ครั้งแรกซื้อชิ้นเดียวนะครับพอ upselling อ่ะซื้อเป็นโหลก็ได้นะ
ใช่กำลังนึกต่อยอดให้ญาติพี่น้องด้วยอะไรเงี้ยนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยจริงไหมสังเกตไหมครับแต่เราพอมองว่าเขาซื้อชิ้นเดียวแล้วคงจะไม่มีกำลังแล้วเราก็จบไปแล้วก็ไปหาลูกค้ารายใหม่ ซึ่งลูกค้ารายใหม่ก็ต้องไปสร้างสัมพันธ์ไปเริ่มจาก1 2 3 4ทั้งที่ลูกค้าคนเนี้ยอยู่ต่อหน้าเราเนี่ยครับเขา
ค่ะ ใช่
ได้ข้อมูลไปแล้วและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราด้วยนะครับสามารถที่จะ upsell ได้เลยเห็นภาพไหม
เห็นภาพค่ะว่าประโยคนี้ดีดีมากนะคะที่แบบพอลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยสายสัมพันธ์ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่ต่อยอดมาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ ต้องมีการติดตาม ทำไงก็ได้เขารู้สึกพอใจให้เขารู้สึกประทับใจให้เขารู้สึกไว้ใจ วางใจและเชื่อใจเราตลอดไปอะไรเงี้ยนะคะ
ที่คุณหญิงพูดเนี่ยเป็นเทคนิคที่ดีมากนะครับเพราะว่าเป็น พื้นฐานของการเป็นเพื่อนเป็น กัลยาณมิตรกันตลอดไปเพราะการที่เราเป็น
อือฮึ
ลูกค้ากันนะครับเป็นสมาชิกกันเนี่ยคงไม่ได้เป็นแค่การขายครั้งเดียวแต่คงจะเป็นการ ช่วยการแก้ปัญหาเขาดูแลเขาติดตามเขานะครับแล้วก็มีโอกาสที่เราเป็นบุญสัมพันธ์ที่มาเจอกันเนี่ยได้ยาวๆเลยนะยาวๆเลยอย่างที่เราคุยกันไปใน EP ก่อนๆว่าการเป็นลูกค้ากันนะครับการเป็นสมาชิกกันเป็นคนในเครือข่ายเป็นทีมงานกันเนี่ยคงไม่ใช่แค่วันเดียวหรือสินค้าชิ้นเดียวแต่เป็นการดูแลกันนะครับเสมือนเครือญาติกันตลอดไปเพราะเราเจอกันและมีบุญสัมพันธ์กันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณหญิงเห็นภาพตรงนี้แล้วอันนี้แค่ณวันซื้อนะ แต่ผมจะมี
<chuckles>
upselling ในวันที่มีการติดตามอีกคุณหญิงครับสนใจอยากฟังไหม
สนใจอยากฟังค่ะบอสเพราะอยู่ว่าเป็น
นะครับ
ตอนนี้ลูกค้าในมือเยอะแล้วอะ เฮ้ยเราจะไปต่อยอดยังไงจะไปเพิ่มยอดได้ยังไง นะคะ
นะครับก็ผมให้ข้อมูลอีกอันหนึ่งคือเป็นภาค2แล้วกันคือหลังจากที่เราจบกันไปครั้งแรกแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีการไปติดตามนะครับพื้นฐานการติดตามก็คือสายสัมพันธ์ที่คุณหญิงพูดไปเมื่อกี้นะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ที่การติดตามเราเนี่ยก็เป็นการ upsell ได้เหมือนกันนะเพิ่มยอดขายด้วยเหมือนกัน
อือหือ
เพราะการติดตามผลเนี่ยทำให้เราลูกค้าเขารู้สึกว่า โหห่วงใยใส่ใจอ่ะ
อืม
เหมือนคุณหมอใช่ไหมคุณหมอเนี่ยมาติดตามว่ากินยาหรือยังนะ แล้วหายเร็วๆนะพี่นะหายเร็วนะครับ
อ่า
คนไข้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกอุ่นใจเช่นกันเลยนะความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นกับลูกค้าได้ถ้าเรามีการติดตามการติดตามเนี่ยนะครับ เราก็ใส่ความปรารถนาดีเข้าไปความเป็นห่วงเป็นใยนะครับในขณะเดียวกันนะครับสินค้าหมดพอดีเลย
<chuckles>
นะครับ
ค่ะ
ขวดที่2ที่3ที่4ตามมาได้เห็นภาพใช่ไหมครับแล้วก็เราอาจจะมีการแนะนำสินค้าที่เกี่ยวข้องกันได้เช่นแนะนำวิตซีเมื่อกี้ทานคู่กับตัว
ค่ะ
Product เราหลักๆนะครับหรือมีการแนะนำนะครับเครื่องดื่มกระชายมิกกำลังมาเลยนะครับ
อืม
ก็ช่วงนี้เพื่อความมั่นใจก็ไม่ต้องไปหาซื้อกระชายมาเรามีกระชายนะครับสกัดเนี่ยนะครับก็ เป็นการแนะนำสินค้าเกี่ยวข้อง อย่างเงี้ยลูกค้าก็ซื้อเพิ่ม
อื
เป็นการเพิ่มยอดขายได้เหมือนกันจากลูกค้ากลุ่มเดิมพอเห็นภาพใช่ไหมครับ
ม ค่ะ
หรือให้ไอเดียอันหนึ่งครับก็คือ นำ สิทธิการสัมมนาฟรีจำได้ไหมครับความรู้เท่ากับยอดขายที่เพิ่มขึ้นความรู้เท่ากับเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาเข้าสัมมนาเขาอาจจะกลายเป็นลูกทีมก็ได้ ใช่ไหมครับความรู้ที่เขาได้รับไปเนี่ยเขามองเห็นภาพเครือข่ายเขามองเห็นภาพอาชีพใหม่อาจจะกลายเป็นการปิดแพ็กเกจเลยก็ได้นะครับ
อืม
ก็เป็นการ upsell ได้เหมือนกันนะครับแล้วการที่ลูกค้า เขา เห็นสิทธิประโยชน์ต่างๆจาก กำไรที่เพิ่มขึ้นจากการที่เขามีเครือข่ายนั่นแปลว่าอะไรครับเขาอาจจะปิดแพ็กเกจไปถึง Exclusive เลยก็ได้นะครับนั่นเป็นเพราะเขาเห็น
ค่ะ
สิทธิประโยชน์ต่างๆจากการเป็นสมาชิกแล้วก็เป็นการอัพแพ็กเกจขึ้นไปเหมือนเวลาเราไปพักที่พักอะนะครับแล้วก็มีการอัพแพ็กเกจขึ้นไปเราก็จะได้อะไรที่มันดีขึ้นนะครับสิทธิมากขึ้นเห็นภาพไหมคุณหญิงว่ายอดขายก็เพิ่มขึ้นได้จากรายละเอียดเล็กๆพวกนี้ นะ
ใช่ค่ะ
แต่ไอสิ่งที่เราบังตาเราอยู่คืออะไรรู้ไหมครับความกลัวครับ กลัวลูกค้าปฏิเสธกลัวลูกค้าไม่เข้าใจกลัวคนไม่เข้าใจนะครับไอ้ความไม่เข้าใจเป็นเรื่องของเขานะครับแต่นำเสนอต้องเป็นเรื่องของเราก่อนจริงไหมนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วนะยังเพิ่มเติมอีกสักข้อหนึ่งสุดท้ายนะคุณหญิงว่า ถ้าเราอยากจะเพิ่มยอดขายเนี่ยนะครับเราอาจจะนัดลูกค้าที่เขาเป็นสมาชิกกับเราแล้วที่เขามีการอัพแพ็กเกจเนี่ย นะไปพบกับตลาดธรรมชาติของเขาก็คือนัด House Meeting เพิ่มเติมหรือปัจจุบันก็ตั้งกลุ่มไลน์แล้วก็นัดพูดคุยกันผ่านทางไลน์เดี๋ยวนี้เวลาเราตั้งกลุ่มไลน์เนี่ยเราสามารถไลฟ์สดผ่านไลน์ได้ด้วยนะ
อือหือ
ถ้าเราก็ปิดกลุ่มนี้ไปก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็น ห้องแชทนะครับของ Facebook เนี่ยสามารถจะไลฟ์ในห้องแชทได้เป็นวิดีโอซึ่งเป็นกลุ่มที่เปิดเป็นสาธารณะก็ได้เป็นกลุ่มที่ฝากลิงก์ก็ได้เรามีเครื่องมือที่เหมือนมีห้องประชุมไม่ต้องซูมก็ได้อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่า
ค่ะ
เรานัดทำ House Meeting เพิ่มเติมนะครับเพื่อจะให้โอกาสทางธุรกิจไปสู่เครือข่ายของเขาอย่างนี้เป็นการเพิ่มยอดขายไหมคุณหญิง Upselling ได้เหมือนกันนะเพิ่มยอดขายได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
หรือนะครับส่งลิงก์เหมือนเดิม <laughs> ว่ามี คนนี้พูดแล้ว ดีมีคนแชร์ประสบการณ์เนี่ยส่งลิงก์ไปก็เป็นการทำให้เขามั่นใจมากขึ้นก็เพิ่มยอดขายได้เหมือนกัน
อือหือ
สังเกตเราพูดกันมาประมาณเกือบ20นาที คุณหญิงว่ามีวิธีการเพิ่มยอดขายเยอะไหม
ก็เยอะนะคะ ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยไอ้คำว่าส่งลิงก์เนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะคะถ้าในอดีตเนี่ยอาจจะต้องส่ง SMS หรืออะไรข้อความก็สั้นๆพิมพ์กันแบบยากนะคะแต่ปัจจุบันไม่ใช่เลยส่งลิงก์นี่ง่ายมากแถมเขาได้มีโอกาสส่งคลิปวิดีโอสั้นๆหรือคลิปต่างๆนะคะเป็นสิ่งที่ จริงๆโลกยุคปัจจุบันเนี่ยทำงานง่ายกว่าในอดีตเยอะมากเลยนะคะก็ หญิงว่าทำให้ลูกค้าเนี่ย สัมผัสได้ถึงความจริงใจของนักขายคนนี้นะคะแม้กระทั่งบางคนเนี่ยเราไปชวนเขาสมัครปุ๊บพอเขาสมัครแล้วนึกว่าเขาเป็นทีมงานละ โอเคเดี๋ยวอยู่ไปติดต่อซื้อขายเองเลยนะแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเขายังคงเป็น user ที่เรายังคงต้องติดตามเพราะตราบใดที่เขายังไม่มา work ในการทำธุรกิจนะหลายคนแบบโอ้สมัครแล้วไม่เป็นไรจบละอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเรายังต้องติดตามเขาอยู่อะไรเงี้ยนะคะก็การส่งลิงก์ชอบนะคะการส่งลิงก์แล้วก็ให้ข้อมูลหรือแม้กระทั่งนัดประชุมในกลุ่มเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเหมือนบอสบอกนะคะก็
ความรู้ที่เพิ่มขึ้นเท่ากับยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ